สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะ ผมก็จะมาตอบคำถามลูกค้าติวผู้สอบบัญชีภาษีอากรกับ Yellow ครับเขาเข้ามาถามผ่าน LINE แอดของ Yellow นะครับอาจารย์เจี๊ยบเขาถามนี้ครับ คือก่อนที่จะมาดูคำถามของเขาเนี่ยต้องบอกก่อนว่า background ของเขาคือมาติววิชาการบัญชีกับเรา แล้วก็วิชาการสอบบัญชีกับเราด้วยนะครับเท่าที่ผมดูประวัตินะ
ค่ะ
เขาก็มาถามในเนื้อหาของวิชาการสอบบัญชีครับเขาถามนี้ครับข้อ1เพราะอะไรจึงไม่ใช้งบการเงินปีก่อน การสอบทานกระดาษทำการปีก่อนมีประโยชน์อย่างไรคือเอาง่ายข้อหนึ่งเขาถามเรื่องของการ จัดทำแนวการตรวจสอบอะทำไมคุณไม่ตรวจสอบกับงบการเงินปีก่อนแต่ทำไมคุณถึงจะต้องมา สอบทานกับกระดาษทำการปีก่อนมันต่างกันยังไงระหว่างงบการเงินปีก่อนกับกระดาษทำการปีก่อนอาจารย์เจี๊ยบ
<chuckles> ค่ะก็คือตัวงบการเงินน่ะนะคะมันคือการกรุ๊ปตัวเลขมาแล้วมันไม่ได้เห็นที่มาที่ไปของตัวเลขไม่ว่าจะเป็นยอดยกมายอดคงเหลือหรือรายการเคลื่อนไหวระหว่างงวดบัญชีอะนะคะคือมันจะไม่ได้เห็นรายการเหล่านั้นเลย
มันจะกรุ๊ปรวมกันมา
มันจะตัวเลขนี้มันจะถูก1กรุ๊ปรวมกันมา2ที่มาที่ไปของตัวเลขที่เขานำมากรุ๊ปรวมเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรแต่ถ้าเกิดเราไปดูในกระดาษทำการของผู้สอบบัญชีเนี่ยเราจะเห็นถึงวิธีการตรวจสอบทั้งยอดยกมา
อืม อืม
ยอดคงเหลือรายการเคลื่อนไหวต่างๆ
อืม
พร้อมกับหลักฐานที่เขาได้ตรวจว่าเขาได้ตรวจกับอะไรที่มาที่ไปเป็นอย่างไรเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นว่าตัวนี้แหละที่เป็นตัวเลขยอดคงเหลือของปีที่แล้วที่นำมาอยู่ในงบการเงินน่ะนะคะแล้วนำมาอยู่เป็นยอดยกมาของปีปัจจุบันใช่ค่ะเราเลยมีความจำเป็นที่จะต้องขอกระดาษทำการของผู้สอบบัญชีปีก่อนค่ะ
อืม อืม ครับ ในกระดาษทำการ อืม แล้วไอ้กระดาษทำการมันหมายถึงกระดาษทำการหลักกระดาษทำการปรับปรุงกระดาษทำการสนับสนุนกระดาษทำการประกอบอะไรประมาณนี้มันหมายถึงกระดาษทำการอะไรครับ
ทั้งหมดเลยค่ะ
ทั้งหมดเลยนะ
ใช่ค่ะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆที่เราจะต้องการรู้ว่าที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรมีความสงสัยในส่วนไหนที่เราอาจจะบางทีเราเข้าไม่ถึงข้อมูลหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมโอเคอันนี้นะคือเหตุผลว่าทำไม เราไม่ใช้งบการเงินปีก่อนแต่เราใช้กระดาษทำการปีก่อน
ใช่ค่ะ
จริงๆมันอาจจะเกิดจากกระบวนการในการตรวจสอบของปีก่อนมันเป็นหลักฐานด้วยได้ไหม
ใช่ค่ะมันเป็นหลักฐานด้วยที่ผู้สอบบัญชีคนก่อนเนี่ยที่เขาได้ปฏิบัติงานไว้แล้วอะนะคะเพราะฉะนั้นกระดาษทำการเนี่ยมันแสดงถึงว่าเขาได้ปฏิบัติงานอย่างไร
อืม อืม
ถูกต้องครบถ้วนไหมจนกว่าจะได้นำมาซึ่งตัวเลขแล้วนำมากรุ๊ปในงบการเงินค่ะ
อืม โอเคมีอีกหนึ่งคำถามฮะเขาถาม2ข้ออีกหนึ่งคำถามนี้เดี๋ยวผมขอตอบจากหนังสือเรียนเลยแล้วกันนะครับก็ถามว่าข้อ2นะครับ วัตถุประสงค์และวิธีการตรวจสอบที่ระบุอยู่ในหนังสือเรียนอิงหลักการและวิธีการตรวจสอบมาจาก ไหนคะอาจารย์เจี๊ยบ อาจารย์เจี๊ยบพอมองภาพออกไหมแนวการตรวจสอบมันจะมีหัวข้อของวัตถุประสงค์ นะแล้วก็วิธีการตรวจสอบ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์เจี๊ยบคิดว่ายังไงตรงนี้ ให้ผมอ้างอิงเลยไหมจากหนังสือเลยดีกว่านะ
ได้ค่ะอาจารย์
ถ้าให้ผมอ้างอิงจากหนังสือนะครับผมขอ อ้างอิงจากเอกสารเรียนเลยแล้วกันนะครับในเอกสารเรียนเนี่ย จะอยู่ในหน้า 58 เป็นต้นไปในหน้า 58นะครับจะเป็นหัวข้อบอกว่าการทดสอบรายการทางบัญชีและภาษีอากรนะครับแล้วก็มีการอ้างอิงถึง คำสั่งของสรรพากรที่ทป 122/2545 นะครับเรื่องการกำหนดหลักเกณฑ์การปฏิบัติงานและรายงานการตรวจสอบและรับรองบัญชีนะครับตามมาตรา 3 สัตตะนะครับในหัวข้อนี้มีการระบุ ว่าอย่างนี้ครับในหัวข้อข้อ2นะเขาบอกอย่างนี้ครับการรวบรวมหลักฐานการตรวจสอบและรับรองบัญชีเนี่ยผู้สอบบัญชีภาษีอากรต้องรวบรวมหลักฐานการตรวจสอบและรับรองบัญชีเพื่อทำการทดสอบความถูกต้องของรายการและยอดคงเหลือในด้านต่างๆดังต่อไปนี้ 1. ความมีอยู่จริง 2. สิทธิและภาระผูกพัน 3. เกิดขึ้นจริง 4. ความครบถ้วน 5. การแสดงมูลค่าและ 6. การแสดงรายการและการเปิดเผยข้อมูล ไอ้ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันคือเรื่องของวัตถุประสงค์ในการตรวจสอบนะครับตามคำรับรองของผู้บริหารซึ่งมีอธิบายอยู่แล้วนะในเนื้อหานะครับอันนี้ก็คือที่มาของวัตถุประสงค์ที่คุณถามนะครับที่มันอยู่ใน หน้าของแนวการตรวจสอบของผมในแต่ละเรื่องนะครับส่วนวิธีการตรวจสอบล่ะมาจากไหนนะครับถ้าเกิดคุณเลื่อนลงมาอีกนะครับตั้งแต่ในหน้า 60 หัวข้อการทดสอบนะครับสำหรับในการทดสอบนะครับให้คุณไปดูที่ วิธีการทดสอบ ในวิธีการทดสอบเขาบอกอย่างนี้ครับว่าในการทดสอบเนี่ย1ทดสอบระบบบัญชีนะครับแต่ส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยไปเน้นที่ระบบบัญชีครับส่วนใหญ่เราไปเน้นที่หัวข้อ2ครับ ทดสอบเนื้อหาสาระครับโดยในการทดสอบเนื้อหาสาระเนี่ยมีการเขียนไว้เลยชัดเจนนะครับว่าผู้สอบบัญชีจะต้องทดสอบเนื้อหาสาระของรายการ ยอดคงเหลือของกิจการ เพื่อให้แน่ใจว่ารายการบัญชีและยอดคงเหลือของสินทรัพย์หนี้สินรวมถึง รายการทางด้านภาษีอากรถูกต้องซึ่งมีวิธีการทดสอบเนื้อหาสาระประกอบด้วยวิธีดังต่อไปนี้ 2.1 การวิเคราะห์เปรียบเทียบที่เราบอกพูดถึงในเรื่องของอะไรฮะตรวจสอบกับกระดาษทำการปีก่อนนี่ไงอยู่ในกลุ่มของการวิเคราะห์เปรียบเทียบนะครับ และ 2.2 ครับการทดสอบรายละเอียดของรายการยอดคงเหลือครับและเขาบอกว่าการทดสอบรายละเอียดของรายการยอดคงเหลือนั้นหมายถึงการนำวิธีการตรวจสอบต่างๆมาใช้ในการรวบรวมหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความถูกต้องของรายการที่บันทึกไว้ในบัญชีและยอดคงเหลือในบัญชีตลอดจนความถูกต้องทางด้านภาษีของกิจการซึ่งวิธีการตรวจสอบมีอยู่ด้วยกันหลายวิธี การเลือกใช้ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมและรายการที่ตรวจสอบนั้นเช่น การตรวจนับ 2. การยืนยันยอดจากบุคคลภายนอก 3. การสังเกตการ 4. การตรวจสอบเอกสารหลักฐาน 5. การตรวจสอบการคำนวณ 6. การสอบถาม พวกนี้แหละครับไอ้6ข้อนี้มันก็อยู่ในวิธีการตรวจสอบซึ่งในแต่ละเรื่องก็จะมีการใช้เครื่องมือแตกต่างกันไปนะครับนี่คือข้อมูลที่คุณถามมาว่า ไอ้แนวการตรวจสอบ นั้นประกอบด้วยวัตถุประสงค์และวิธีการตรวจสอบเอามาจากไหนก็หลักการตรงนี้ซึ่งหลักการตรงนี้แหละครับเราก็เอาไปเจาะลึกในแต่ละเรื่องซึ่งผมก็ต้องตอบว่าในหนังสือของผมเนี่ยก็มีการไปดูมาจากตำราในแต่ละที่ในเรื่องของการตรวจสอบต่างๆนะครับแล้วก็เอามาเขียน ตามแนวทางของผมนะครับ ซึ่งมันไม่อยู่นอกกรอบของวิธีการตรวจสอบ และวัตถุประสงค์ที่เราใช้ในการตรวจสอบเลยนะครับ อันนี้ก็ตอบครบแล้วนะครับอาจารย์เชียบมีอะไรแนะนำสำหรับการเตรียมตัวการสอบครั้งที่ 57 อีกไหมครับ
ค่ะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะได้เข้าไปดูวิดีโอทบทวนนะคะอย่างน้อยเนี่ยก็ไม่ควรจะต่ำกว่า2รอบนะคะแล้วก็ฝึกทำข้อสอบเก่าให้มากๆนะคะทั้งข้อสอบในส่วนของปรนัยแล้วก็อัตนัยค่ะ
โอเค